สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทางเทคนิคก็จะมาบอกการตั้งค่าที่จะทำให้อินเทอร์เน็ตของคุณเร็วไม่สะดุดในฉบับของปี สองพันยี่สิบสอง อย่างแรกก็เข้าไปในการตั้งค่าค่ะ เลือกการเชื่อมต่อค่ะ กดไปที่เครือข่ายมือถือ ชื่อ Access Point แล้วก็กดเพิ่มค่ะ ทีนี้ให้เขียนตามเราเลยนะคะ กดไปที่ชื่อค่ะ แล้วให้เขียนว่า V ตัวใหญ่ I ตัวเล็ก เว้นวรรค P ตัวใหญ่ R ตัวเล็ก O ตัวเล็ก เว้นวรรค สองศูนย์ ค่ะ กดตกลงค่ะ ต่อไป APN ค่ะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า วี ไอ สี่ จี Net ค่ะ เอ็น อี ที ไม่มี space นะคะ ก็คือไม่มีเว้นวรรคค่ะ แล้วก็กดติ๊กถูกตกลงออกมาค่ะ ต่อไปมาที่ชื่อผู้ใช้ค่ะ ให้พิมพ์ว่า N ตัวใหญ่นะคะ Network ค่ะ แล้วก็ Speed ค่ะ dot bot ทั้งหมดตัวเล็กยกเว้นตัว N นะคะ แล้วก็ตกลงค่ะ หลังจากนั้นไปที่ Server ค่ะ แล้วก็ให้เขียน ดับเบิลยู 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 ดอท google นะคะ G ตัวใหญ่แล้วที่เหลือตัวเล็กค่ะ dot com ค่ะ ตกลงค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ไปที่ประเภทการยืนยันค่ะ แล้วก็ให้เลือก ซี เอช เอ พี ค่ะ ต่อไปชนิด APN นะคะ มันจะขึ้น default ให้ค่ะ ให้เว้นวรรค แล้วก็เขียนคำว่า S U P L ค่ะ ตัวเล็กทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตกลงค่ะ หลังจากนั้น Protocol APN ค่ะ ให้เลือก ไอ พี วี สี่ สแลช ไอ พี วี หก ค่ะ และ Protocol การ Roaming APN นะคะ เช่นกันค่ะ ไอ พี วี สี่ และ ไอ พี วี หก ค่ะ และอันสุดท้ายค่ะ การติดต่อ ให้เอาไม่ระบุออกนะคะ แล้วก็เลือกตั้งแต่ แอล ที อี ไปถึง จี พี อาร์ เอส ค่ะ เสร็จแล้วก็ตกลงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเสร็จกับการตั้งค่าแล้วนะคะ เราจะกดไปที่จุดสามจุดด้านบนขวาค่ะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะขึ้นให้ว่า วี ไอ Pro สองศูนย์ นะคะ กดเลือกตรงนั้นเลยค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ สามารถกดออกมาได้เลยนะคะ ย้อนกลับมาเลย แล้วทีนี้คุณก็จะเห็นว่าเวลาคุณใช้มือถือของคุณ อินเทอร์เน็ตของคุณก็จะเร็วมากค่ะ ไม่มีสะดุดเลย เรามีตัวอย่างให้ดูนะคะ ดูสิคะว่าตอนนี้เนี่ย ความเร็วของอินเทอร์เน็ตเราเนี่ย มาถึงขนาดนี้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ